เคยไหมเป็นสิวไม่หายสักทีทำยังไงได้บ้าง ในช่วงนี้นะคะ ก็มีคนไข้หลายคนเลยที่เข้ามาปรึกษาหมอที่คลินิกนะคะ ว่ารักษาสิวยังไงก็คือไม่ดีขึ้น หรือว่ารักษาจากที่อื่นแล้วก็ยังไม่หายนะคะ วันนี้หมอมีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ เนื่องจากสิวนะคะ เป็นโรคที่เกิดจากหลายสาเหตุนะคะ ทั้งเรื่องของฮอร์โมน เรื่องของการดูแลสภาพผิว ทั้งเรื่องกรรมพันธุ์ลักษณะอาหารที่เรากินนะคะ ดังนั้นการที่เราดูแลปัจจัยต่างๆ เหล่านี้ให้ครอบคลุมนะคะ ก็จะทำให้เราเป็นสิวที่น้อยลงในระยะยาวนะคะ 4 ข้อในการรักษาสิวอย่างยั่งยืนนะคะ ข้อที่ 1 คือการเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวเรานะคะ อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดความมัน ช่วยลดการหลั่งน้ำมัน หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันนะคะ ข้อที่2นะคะก็คือการทำทรีทเมนต์ต่างๆ อย่างเช่นการกดสิว การมาร์กผิวนะคะ ก็ช่วยลดการเกิดสิวอักเสบในอนาคตได้ค่ะ ข้อที่3นะคะ หากเรารู้สึกว่าเราเป็นสิวที่อักเสบอย่างรุนแรงนะคะ ไม่ควรรักษาเองนะคะ จะต้องเข้ามาพบแพทย์นะคะ เพื่อรับการรักษาที่เหมาะสมนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ คือการฉีดกลุ่ม mesotherapy อย่างเช่นการฉีดมาเด้คอลลาเจนซึ่งมีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติที่จะช่วยลดเรื่องของการอักเสบ ลดการเกิดสิวในอนาคตค่ะ